เมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา ที่ห้องประชุมหนึ่งชั้นเจ็ด
มีข้อมูลที่น่าสนใจอีกนะทั่วถึงทุกๆภาค
อาคารหนึ่งทีโอทีสำนักงานใหญ่
ของประเทศไทย
นายพรชัยรุจิประภา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
ไอ ซี ที เยอะนะครับวันนี้ขอเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ
ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยม
พอจะพอจะทราบ
และมอบนโยบายการดำเนินงาน
พอจะทราบ หัวใจของ
แก่คณะกรรมการ ผู้บริหารทีโอที
ของข้าราชการ
โดยมีพลเอกสุรพงษ์สุวรรณอัต ประธานกรรมการ พร้อมด้วยกรรมการ
เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารพร้อมคณะ
ผู้บริหารระดับสูง ทีโอที
ด้วยความยินดียิ่ง
ร่วมให้การต้อนรับ
ที่
เราหศิริวงศ์
นายธันวาเลาหะสิริวงศ์กรรมการทีโอที
เป็นกรรมการของบริษัทที โอทีจำกัด มหาแรกนะครับ
รักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่ ทีโอที ได้รายงานข้อมูลภาพรวมขององค์กร
นี่ก็คือหัวข้อในการบรรยาย ที่จะมีในวันนี้นะครับเป็นภาพรวมขององค์กร
อาทิ สถานะการให้บริการ
แล้วก็ผลประกอบการ
ภาพรวมลูกค้าที่ใช้บริการ
นโยบายภาครัฐและทิศทางการดำเนินงานนะครับผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจ
สินทรัพย์ที่สำคัญทั้งโครงข่ายเคเบิลใยแก้วนำแสง สถานีฐานโครงข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่
และก็ประเด็นที่อยากจะขอรับการสนับสนุนเกิดถ้ากลับไปเนี่ย
คลื่นความถี่
ความสำคัญหรือว่าความจำเป็นในการใช้โทรศัพท์
และอุปกรณ์การเชื่อมต่อไวไฟเป็นต้น
มีสายหรือว่า landline เนี่ยก็ยังจะเยอะอยู่นะครับแต่ถ้ากลับไปปีสักห้าสี่เนี่ย
นอกจากนี้ ยังได้รายงานผลการดำเนินงานในช่วงแปด เดือนที่ผ่านมา
เรามีอยู่สามล้านเจ็ดหมายเลขนะครับ
ซึ่งพบว่า มีผลการดำเนินงานยังขาดทุนอยู่
ปีห้าห้าเราก็ drop ลงมาเหลือสามล้านหกจริงๆปัจจุบันเนี่ยเรามีโทรศัพท์บ้านนะครับอยู่ประมาณสักสามล้านสี่นะครับตัวเลขสามล้านหกเนี่ยเป็นตัวเลขที่เรารวมกับโทรศัพท์สาธารณะอีก สองแสน กว่าหมายเลขนะครับซึ่งทาง ที โอ ที เนี่ย mission หนึ่งก็คือเราต้องการให้บริการสาธารณะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะขออนุญาตรวมตัวเลขสองล้านสองแสนหมายเลขอันนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวเลขนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือ landline ที่ทาง ที โอ ที ให้บริการอยู่
ข้าง
นายรังสรรค์จันทร์นฤกุล
มีความสำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาที
รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานตรวจสอบทีโอที
โอที นะครับเพียงแต่ว่ามันมีบางรายได้ที่มันตกลงไปมันก็เลย
ได้รายงานความพร้อม
industry ทุกอย่างที่เราจะพร้อมเป็นโครงสร้างพื้นฐานได้
ในการสนับสนุนการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายภาครัฐ
เรา ในส่วนของที่เป็นรูปธรรมเครือข่ายของรัฐ
โดยเฉพาะโครงการ Digital Economy ของรัฐบาล
สถานีเช่นเดียวกัน
ทั้งโครงการบรอดแบนด์ความเร็วสูง
นะครับแต่ปัจจุบันนี้สองหมื่นสถานีเนี่ย
โทรศัพท์เราเรียกว่า government contact center
โครงการลงทุนระบบ เคเบิลใต้น้ำระหว่างประเทศ
ก็ไม่ใช่เพียงแค่รูปแบบโทรศัพท์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บทางอะไรต่างๆเนี่ย
และเครือข่ายสื่อสารข้อมูลภาครัฐเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงาน กระทรวงทบวงและกรมเป็นต้น
รัฐบาลก็ใช้กลไก หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ทางเว็บทางไปรษณีย์นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าประเทศไทยมีความก้าวหน้านะครับ แล้วก็เป็นผลงานของกระทรวง ไอ ซี ที อันนี้เราก็หวังว่าเราจะพัฒนา จี ซี ซี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ก็เป็นทีมงานของท่านนะครับ
ทั้งนี้ทีโอทีมีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจ
ครับ อันนี้เป็นเป็นทีมงานที่จะ
จากพรบองค์กรจัดสรรคลื่น
ครับ
มาตรา สี่สิบหก
ความถี่
ก็เหมือนกันนะครับว่า
มาตราสี่สิบห้า
การใช้คลื่นเป็นความพร้อมมากที่สุดในในฐานะ
สี่สิบหก แปดสิบสาม และแปดสิบสี่ของพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่
ของการเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับในส่วนของนโยบาย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ยุทธศาสตร์ ห้าเนี่ยก็จะสอดคล้องกับนโยบายเรื่องของ Digital Economy
รวมทั้งการขอคงสิทธิการใช้งานคลื่นความถี่เก้าร้อยเมกะเฮิรตซ์
นะครับ ทีนี้สิ่งที่จะเป็นประจักษ์พยานให้เห็นว่าเราพร้อมแค่ไหนนะครับ
จึงต้องขอรับการสนับสนุน จากรัฐมนตรีกระทรวง ไอซีที
เราก็ขอมองที่มันเป็น
ในโอกาสนี้ทางรัฐมนตรีกระทรวงไอซีที
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่าน ท่านประธานนะครับท่านกรรมการแล้วก็
ได้มอบนโยบายการดำเนินงานให้กับคณะกรรมการและผู้บริหาร
ท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับที่ให้ให้
ทีโอ ที ไปจัดทำโครงสร้างธุรกิจหกกลุ่ม
การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับแล้วก็
ตามมติคณะกรรมการนโยบายและกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจ
บรีฟปิ้งให้ ความ
คอนร หรือซุปเปอร์บอร์ด
ภาพชัดมากขึ้น
พร้อมกับให้เจรจาร่วมกับกสทโทรคมนาคม
การประสานงานนะครับผมจะขอแนะนำทาง
เพื่อร่วมกันในการทำธุรกิจ
ทางทีมงานงานก็ทำไปสุดท้ายก็เลยต้อง ก็เลยต้องพยายามจะจับ
ส่วนเรื่องคลื่นความถี่เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นั้น
ไฟเบอร์ออปติก
หลังจากสิ้นสุดสัญญาในปี
สถานีโทรคม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
หรือว่า
ได้มอบหมายให้คณะกรรมการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับโทรคมนาคมทั้งระบบที่มีปลัดกระทรวง
ผมอยากจะขอ เท้าความให้
ไอ ซี ที เป็นประธาน
อนาคตนะครับ
และเลขาธิการกสทช.
ก็ตอนปีสี่สิบห้าเราก็เปลี่ยนเป็น
ซึ่งเป็นรองประธานไปหารือกัน
และจะมีการเปิดเสรีทางด้านโทรคมนาคม กว่าแปดหมื่น
โดยรัฐมนตรีกระทรวงไอ ซีทียังได้กล่าวอีกว่าปัญหาต่างๆของ
สี่พันกิโลเมตรนะครับเป็นความยาวทางด้านเครือข่าย
ทีโอที จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในรัฐบาลชุดนี้
เคเบิลใยแก้วนำแสงเนี่ยต้องการจะ leverage หรือต้องการที่จะ
โดยคาดว่าสามเดือนจะเห็นแนวทางชัดเจน
ร่วมมือกันเนี่ยนี้ไป จะไปเพิ่มมูลค่าได้อย่างไรบ้างนะครับ
และอีก หก เดือนข้างหน้าจะเห็นผลเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นครับ
สามารถน่าจะสามารถที่จะ หา หาทาง ร่วมมือสำหรับประเด็นเรื่องของการที่จะไป การที่จะไปสู่ digital economy เนี่ยอันนี้เป็นนโยบายรัฐบาลนะฮะในข้อ หก หกจุดสิบแปด เนี่ยนะครับข้อ หกจุดสิบแปด ที่จะไป digital economy เนี่ยนะฮะในในชั้นนี้เนี่ย ผมเรียนในเบื้องต้นได้ว่าจริงๆเลยคือวาง วางท่าน กับแคทเนี่ยก็คือหน่วยที่จะให้บริการทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน นะครับโครงสร้างพื้นฐานที่จะให้มีการกระจายออกไปออกออกออกไปทุกอย่างทั่วออกไปอย่างทั่วถึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการที่จะเตรียมเรื่องโครงสร้างพื้นฐานต่างๆพวกนี้เนี่ยก็คงจะต้องเป็นเป็นเป็นส่วนของท่านนะครับ